สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดจุกุทุกคนจ้าพ่อพ่อก็ต้องแม่น้องเทนคือเก่าพี่น้องจ้าบุกหน้าน้องมอสอีกแล้ว มีมะขามหน่อยกินอยู่บ่อ้าย นี่ไง มะกล้วยแล้วก็แกงหมูจ้าต้องใส่บักแซ่บ่เห็นมะกล้วยบ่เนาะ โอ้ยทงเพิ่นก็คือเห็ดมินๆๆแท้วะอีจ่อยเอ้ย ไอ้หยังลุงแหล่จะเสียงดังหยัง หน้าก็เหลือบ่เหลือบ่หลายพี่น้องเจ็ดให้เพิ่นว่าแต่ว่า มันอยู่โนนนะปกติสิดำมันเบิดแม่นบ่นี่อ้ายหางบ่มีก้าบ่มีน้ำ ลุงแหล่มาแล้วเด้อ เอาโซมมาแล้วพ่อใหญ่โซมมาแล้ว อีจอยมึงเห็นยังกะลานจอย
สบายดีป่าลูก
ใจไปไส
ปลาแขก
เตะฮุกเตะไทยซะ โอ้ยเหลืออีกสองไห้
หารอบนี้เขามา
ขาอากาศมันหมด
ไปดำน้ำเมียนั่น โอ้ย พอดีเห็น
น้องแรงไป
อืม
มันนะ
ไผเช็ดยังกับมันมิแต่เจ้าว่าแล้วว่าสมัน
จอยมั่วยังให้ร้านเฮ้ย มันก็ยังให้บ่มี
ยังยังโจ้มันบ่ได้มันหายหมด
โอ้ยบ่บ่มีไผเฮ็ดหยังให้น้องได้เนี่ยเครียดเฮ็ดหมู่บ่ได้
ดึกกล้าทิ่มแล้วก็แล่น
เฮ้ยจอยมันก็เฮ็ดน้ำนางคือเซ่เถอะเฮ้ยอีเสี่ยวบักเสี่ยว
ป้าพาไปถึงเขานะหาอะไรป้าแม่
อ้าว
อืมบักมีบ่จัก
นั่นแหละ <laughs> ทิ่มแปะแล้วก็
ป้าเธอจอยมันคืองามเธอบัดนี้สบายดีพี่น้อง
น้อยเขา กล้าขับได้ผมหมดนะ
สังเกตปากนางคือมันเลอะแถวนี้วะ มาดำหน้าสวยอันสวยลาน ครั้งแรกว่าสิมากับอีเทพนะเหมือนสี่คนบัดนี้พอดีเกิดเหตุบ่คาดคิดขึ้นมา
มีคน
มีคนเสียชีวิตอยู่บ้านนามะเกลือ พ่อสาวบ่ไลเพิ่น ก็
เออตัวเขาออนอารมณ์จ้ะ
ขอแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะ
เออนั่นแหละน้องอ้อนอารมณ์
อ่ะลูกอะไรนะ
พ่อสาวบ่ไล
อ้าว คือ เออสว่าเห็นนะ เห็นทรายว่าครับ กับบ่าวยังอารมณ์
สาวอ่อนกับผู้บ่าวมึงขนาดมึงได้โทรหาที่นั่นแหละผู้บ่าวพ่อของผู้บ่าวมึงนะฮะ
บ่เห็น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 คุยกับกับนักผู้หญิงเทพนะมีผู้หญิงคนเดียวเพื่อชาวโบราณนะอ้าวก่อนไผเป็นยังเนาะวะ
บ่าวน้อยนะ
เออ ค่าลงมือนี่บ่
อืมบัดนี้ก็เลย
คนคนเสียชีวิตมีแห้ง
ให้สาวเทพเพิ่นไปอั่นอีเทพไปกับอาวเนาะกับน้องชายเพื่อนแหละเราก็เลยมาพี่
อืมอ้าวใครเป็นหยังวะอือเห็นเขาเอาลงเห็นเห็น
เออโอเคโอเค
เห็นวาลาเอาลงไหนวาลาน้อยนะ
ผู้บ่าว
เห็นเขาคือเขาสะออนเอาลงอ้าวใครเป็นหยังวะ
คาดไว้ หาก็แล้วไหหนึ่งเทิงไหนี้ไหที่สอง
ผมทองกำลังสิแล้ว
ไหที่สาม
คุณน่ะบ่มีน้ำ
บ่ได้แม่น้ำก็ไทยว่าโลดแล้วก็คาดไว้มื้อแลงนี่
แต่มันก็ตกมาพร
อืม
เขามันสิแห้งแล้วเขา
มันสิแห้งบ่เฮ้ย
เออเขาว่าเมื่อวานนี่
อืม
ลอยดำ
นั่งผมมา
ตัวนั้นคักๆอันดำพง
ผมว่าแก่
น้ำห่วยมากมื้อนี้กะ
กะเบิดไปหน่อยถากะกันน่ามากปานเฮาสิครั้งแรกว่าสิย่างละทงมาได้สี่คนอ้ายมาสี่คน
ยังเราตรงยังบ่ได้แล้วอาจจะเพียงอึกแหละ
นั่นน่ะ
เอออนุมัติมากัน
เออมื้อนี้เมียบ่ได้มานำมากับอันเสี่ยวของเมีย
<laughs>
<laughs> อีอีเจ้ามึงอย่าพาแอบกินผัวเขาอีกเด้อผัวเสี่ยวอีกเด้อจ้อยกูย้านอยู่อีจ้อยนะเฮามาสามคนเอามาท่อนก้าน่ะจะลงไปเอาใหม่เรือไม่ใช่ว่าเรือเจ็ดไหก็หนึ่งเจ็ดไหทางใดเดี๋ยวนี้
ตะกะ
ตะกะอะไร
ตะกร้าหนึ่ง
เออ
หกไฮ
แล้วก็นี่
เออหกไข่
อืม
หกไฮค่ะ
อ่าเพิ่นก็มาซอย ทีมงานกินทรายจันทรายยามแลงอยู่เพิ่นเนาะกินแกงหน่อไม้ซุ่มจะแล้วแต่เฮิงแล้วอ่ะ
แล้ววางได้นี่นะ
อืม
อืม
มาคอยดำหน้าน้ำหลัง
แต่สร้างเขาต้องไหวเนาะ
อืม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  ของไผสลานอันตัวนั้นน่ะที่ว่า
สองมือ
อืม
นี่
พ่อใหญ่เอี้ยบ่
จ้างบ่
บ่ห้องพญเอียอยู่พุ
โบแล้ว
อืม
หลุม
หาคน
บ่บ่อันบ่เป็นอันบ่อาหน้าภาษานี่
มาเขาสาวแสง
ใช่ไหม
ลูกอันแม่เก่าเดิน
เออ
อืม
ห้องพญเอียน่ะผู้ใดกกกันหมากัน
เคลียร์กันเนาะ
อืมอืม
อันนั้นบ่กกยังวะ
ช่วงเขาโต
ถ้าน้องมอดไปเอากะอยู่หลุมบ่
เด้ข่อยก็หาคนข่อยอยากได้โลกะ
อืม
แล้วจอย
อืม
เถียงคนป้องป้องคนเปลี่ยนไปจับจก
ข่อยก็เลยโลกะสองมือหาไผก็บ่ได้
จับจกคือบ่ได้ไก่
แม่ก็
อยากได้โลกะช่วงเขาอ่ะ
เออ บักแสบมันให้อีจ้อย มันก็เลยสิเอามักจกมาเคาะกะเคาะหัวอีจ้อย ดึงจกบ่ขึ้น
ช่วงเขาอันเจ้อันอันอันนั้นเจ้ปุ้ยจ้างให้เด้วันสามร้อยนั่น
อืม อืม
ป๊าดโธ่
อืม
ข่อยหาคนช่วงนั้นแล้ว
อืม เมื่อช่วงมันฝนตกพักกันดำเนาะพักกัน
อืม
โอ้ยไปกระดำ
ละ
บัดนี้ฝนตกมาไผไผกระดำไผกระดำ
พี่จ้างก็ <laughs> บ่มีไป อันไปขนาดวัน
อืม
คอยนะ
สามร้อยยังบ่ได้มีคนไปเฮาอันใด
คอยนะบ่จ้างดำนะคอย
ขึ้นมาทอนห้องมอดดูค่ะ
จะลกกะคอยลก
เออโลกก้าตั้งโลกก้ายังดี
มาด ขึ้นมาทอน
ดำดำเองใครไหนได้
เพราะว่าคอยเตะบ่ได้กะนั่น
ดำเองบนมือได้
เหลืออยู่สองไห่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สามตะกร้า
นี่ก็คืออันนี้ คอยได้ลกเจ้าหิน
สี่ห้าหกอัน ไปใส่รวมทั้งเทิงนำนี้
เออ
สองสี่ห้าอ๋อสอันเต้าเทิงน่ะเพิ่นบ่ดำพี่น้อง
บ่ทางเทิงบ่ได้มี
เออโลกก้าทั้งงานจ้างตลกก้าดำดำดำเองเออบน
เอ้ยไม่เลี้ยงงัวเนาะ
เออดำ
มือก็ได้ ได้ได้
หน้าเพิ่นในหัวใจนี่
แต่บนมือได้ของบนโลกก้า
อือโห
อันน่าคอยลงมาถีบผู้แต่เราคอยมานะคอยนี่ใช้นี่นะกับลูกคอยนี่นะ
อืม เออ
สามสี่หาคนนี่
ทงนี่ก็เหลืออยู่ประมาณสามเจ้าสี่เจ้าพี่น้องเอ้ยทันแล้วเนาะตรงนี้แน่
หน้าเก้าห้า หน้าเก้าห้าเมื่อหนึ่งนะ
แล้วก็อยู่เทิงๆพู้นน้ำ
ของเราบริโลกะเด้
แม่
เขามีแต่ดำกับดำ
เออ
โอ้
เอิญขึ้นมาเทิดกะนะ ทำแหละ
แล้ว
เอิ้นเอามอดขึ้นมาทอน
พอแล้วพอแล้วจะลงไปเอาใหม่
พอแล้ว เดี๋ยวจังลงไปเอาใหม่ขึ้นมาโลด
เปิด
เพราะว่าช่วงมันสิมาขวบเก่านี่เดือนอันมันอัน สิบเอ็ดโมงเมื่อวานมันก็มาสิบเอ็ด
ผลนะโอเคพอดีไทยไปเลย
ช่วงสิบเอ็ดโมงมันมา
เดี๋ยวมันสิไทยเองดอก
เพราะมันสิมาอียุน
อืมบ่ต้อง
<laughs>
พอดีดำม่วนทำนี่
อืม
ไปลงไหนลง
มัดก็มัดสำแขนนี่
โทรศัพท์คือบัตรเองแน่
เดี๋ยวค่อยเอาแหล่มัดอะดิดำจนหัวโอยลงดินเลย
ไปซอยเมียออกแล้วนะ
เดี๋ยวว่า
ไปเร็ว
มัน
เมียเพื่อนมาเนี่ยนะเอ้ยผัวเพื่อน จอยผัวเพื่อนเด้อ
ดำออกมาฝน
คือน้ำดำหมดแล้วมัน
น้ำตาเด้อกินข้าวก่อน
ไปเอง
ลุงแหล่พี่มาซอยเมียออกดีกว่า
ครบเลย
นี่ดิ
บ่นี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 ่ซอย ซอยอัน
เมียเพื่อน
เมียเพื่อน เร็วๆอ่าจะออกไปให้พวกเมียมันดำอ่ะพี่จะขึ้นเทิงโลดเออ เขาจะจัดคิวให้มันพวกเมียเนี่ย อืม เดี๋ยวนะลานทรายหัวเพื่อนฮือๆว่าซั่น
เอามาถึงเด้อ
เออ มาแต่
มาแล้วเกย
มาแต่เช้าๆผมก็หันด้านหน้าหันจนแล้ว
มาเป็นน้อยแล้วหายอ่ะ ว้าเมื่อมามันน้ำหน้าใส่ห้างเห็นยางมา
เออบักวี่จังไรเมื่อ <laughs> ฮิ
เออ
ใส่หัวอยู่
มึงไปหาหาหายมันมาเล่นไรมึงเมื่อ
ดำหน้าเฮ้ยมันมันดำหน้าใส่กันเสีย บ่บ่เมื่อไหมมันดำหน้าใส่ยางมา
อืมเธอ มีหาย
โอ้ย บ่หายเด้อ
เธอพอบอกให้เขาได้เขาเฮ็ดดาบมอด
อืม
ดาบมอดแต่ก็ให้เจ้าจ่อยแล้วก็ให้ใช่ไหมเดี๋ยว
<laughs>
ให้
คือต้องใส่ว่า
เพิ่นงัดมากระโจกงัดบ่ขึ้นแล้วเพิ่นให้
ให้
ตัวแสบ
จ้างเขาเจ้าลกนั่นมัดเท่าไดกะนะอุ้ยไหนจอยจะมึงเลิศมันเฮ้ยฮักมาจะเที่ยวเนี่ยนางงามขึ้นพี่น้องจ้าคือน่ะอันผัวเพื่อนก็ยิ้มอยู่เปื่อยๆ <laughs> เอารถน้องสลามาเนี่ยวันนี้รถเวฟเนาะเธอบ่มีรถขี่แล้ววันนี้ส่งผัวเมียเธอ
กันสิมากับเจ้าก็ยัน ฟ้าอัน เจ้าฟ้าเข้าคอง
โอ้ย
เบ้ย ขอบคุณของคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อฮะ
บ่แม่นเปื้อนแล้วบ่เฮาล้างนะ บ่แม่นเปื้อนแล้วบ่รถ
กระล่างไม่อีกเคยเหมือนเมื่อกระล่างเขาอีกเด้อ
นะ ล่างเขา
ล้างอยู่ห้วยแล้วขึ้นไป
อีกสองหันก็ไว้เขาดำเองเนาะอ่ะ ถ้าก็มาซอยวันนี้ก็พอ มันบ่ได้เฮิงนะคันมีกะมีน้ำนะดำแป๊บเดียว
เออแล้วแล้ว
อืม หน้าหกให้ตะกร้าหนึ่งเป็นไว้หน้าหาอันบ่
สาม
ให้หน้าหา ตะกร้าหนึ่งเป็นหกแต่ว่า ถ้าสมมุติเขาดำไปได้สามก็เหลือสามทั้งตะกร้า
นะฮะดำตอนนี้กันนั่นเนื้อสาม
อืมอืม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย เราส้มคลิปตอนต่อไปเนาะ
ช่วงมันแพ้ผมมากครับโอ้ยไม่แพ้บังห่วงกล้วย
อืม
ที่สายว่ะ
อืม
ก็เฮามีแต่บักแท็กเบิ่งหัวมันควายเด้
ออกมาลุงแหละ
จำเรื่อยๆในผล
คนบ่
กาเป็นกีบงามอะไรเนาะ
แต่ใช้ได้แต่มันแก่
มันก็แก่แล้วนี่นะกาแก่
แก่เด้
อ่าลุงลุงแหล่บ่อยากเข้าในบ่บ่อยากเข้าหน้าหน้าพงบ่
บ่มักแล้วมันได้
ลุงแหล่บ่มักหน้าพงผัวไอ้เพื่อนได้บ่นี่นะ อย่าเด้อไอ้เพื่อน
อ่าเธอหน้าพองพี่น้อย
เว้ยเพื่อนนะคะ เมื่อคืนนี่ก็พวกมันมานอนน้ำมันก็นอนบ่อยากรับเมียกันนะ โพดโพ
เพราะว่าว่าสิไปอันนั้นแล้วก็ นอนเลย
ไม่ใช่
โอ้ ว่าจะไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
อืม แล้วก็เขาบ่พาไปแล้วก็ฝนตกเขาว่าฝนตกมื้ออื่นเลย
เออก็คนลายแปลก
อืม
บ้านใด
ไป
บ้านลำเรื่องกันมาลงนั่นอันบ้านนาดูเด้อา ม่วนได้ค่ะวะ
แต่มาลงชีวิไล
อืมแต่มาลงซีวิไลเมื่อคืนนะ
โอ้ข่อยสิมักเบิ่งนำเรื่อง
น้องมดนั่งกันคนกายขึ้นมาแล้วไปกินข้าวเดี๋ยวนี้ปั่นข้าวเช้า
เมื่อนอนเขาก็ตื่น
น้องเยี่ยเออน้องทางกระตื่นมาซะอาโทรกลับมาปลุก
น้องเยี่ยมกับแม่ไปใช่เลยจ้ะ
น้องเยี่ยมกับแม่ไปหาซื้อแนวกินมาให้คนงาน พ่อกับบักมี่ก็ลงไปเบิ่งเขาไปโลกกะซอยเขาเจ้าพู้นแหล้วคู่ละห้าบาทไปหน่อยโลกกะกะ บัดมื้อแจกข้าวบ่ได้สิชวนอีจ่อยไปนะเฮ้ยจ่อย
เออ
ช่วยงานเขา มื้อนี้ก็ให้น้องทรายไปก่อนกับอันอีเทพเนาะ แบ่งกันไปพี่น้องก็แบบกะทันหันหั้นนะ
อืม
บ่ฮู้ว่า
ก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะ เราก็เคยสูญเสียมาแล้วสองครั้งแล้ว เราเข้าใจเขา เข้าใจความรู้สึกนี่
เอาก็ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเจ้ายังน้อยอยู่ เจ้าเกิดแล้ว
เกิดแล้วเฮายังน้อยประมาณเจ็ดแปดปีนี่
ตอนน้อยๆพ่อเพิ่นเสียลุงแหลกอะ เจ้าบวชอยู่บ่
บวชนั่นแหละ
บวชกับบักแท็กบ่
กับ
พอแรกพอใต้บวชแล้วบ่
แขก กับ โอมแล้วก็
อือ
แถวบ้านนั่นแหละ
ลุงแหล่แล้วก็น้องโอมแล้วก็น้องดีแท็กบวชนำมันลุงตอนลุงเสียนะ ก็ เราก็มันเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยในนั้นแหละ ถึงเวลาแก่คราวอันควร เนาะจ่อย
บ่มี บ่มีไผอั่น
อืม
บ่มีไผหลีกเลี่ยงได้เนาะแต่เราเราอยู่
มีเนาะ บ่มีไผหลีกเลี่ยงได้
แม่นต่อไปเราก็ผู้ใดอยู่ก็สู้สู้ วันนี้เราก็สิได้ลาแล้วพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงานบ้านล่างสีเขียวพบกันใหม่คลิปหน้า
สบายดี
ค่ะ ไปแล้วอีผัวเพื่อน เจ้าบอกได้ไหมจ่อย ผัวเพื่อนนะ
ผัวเพื่อนค่ะไปเลยพี่น้อง
<laughs>
ผัวอีเพื่อนไปกันดีค่ะ
อีเพื่อนไปเฮือนดีว่าซั่น